สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมจะพาไป ชมบรรยากาศนะครับ จากอำเภอปากชมไป อำเภอนาด้วงนะครับ เริ่มจากตำบลห้วยบ่อซืนนะครับ ถึงตำบลนาดอกคำนะครับ ถึงอำเภอ นาด้วงนะครับ จากอำเภอปากชมนะครับ ก็จะมีทางที่ดังที่เห็นนะครับ ทางดังที่เห็นนะครับ ทางจากอำเภอปากชมนะครับ ไปอำเภอนาด้วงนะครับ เริ่มจาก ตำบลบ่อซืนนะครับ ห้วยบ่อซืนนะครับ สำหรับคำว่าบ่อซืนนะครับ มาจากคำว่า บ่อตะกั่วนะครับ เป็นชื่อเรียกของชาวบ้านสมัยก่อนนะครับ ซึ่งแร่ตะกั่วนะครับ คนสมัยโบราณก็เรียกว่าซืนนะครับ ซึ่งบ่อซืนนี้นะครับ ก็เกิดขึ้นที่ภูเขาท้ายหมู่บ้านนะครับ ทางทิศตะวันตกนะครับ และไหลลงสู่ลำห้วยนะครับ ชาวบ้านจึงได้ตั้ง ชื่อหมู่บ้านว่า บ้าน ห้วยบ่อซืนนะครับ มาจนทุกวันนี้ครับ ห้วยบ่อซืนนะครับ คือห้วยตะกั่วนะครับ ตะกั่วที่ไหลลงไปตาม ลำห้วยนะครับ สำหรับประวัติบ้านห้วยบ่อซืนนะครับ หมู่ที่ 1 ตำบลห้วยบ่อซืน อำเภอปากชม จังหวัดเลยนะครับ ความหมายของชื่อหมู่บ้านนะครับ เหตุที่ได้ชื่อ ว่าบ่อซืนนะครับ มาจากคำว่า บ่อตะกั่วนะครับ เป็นชื่อเรียกของชาวบ้านสมัยก่อนนะครับ ซึ่งแร่ตะกั่วนี้นะครับ คนสมัยโบราณเรียกว่าซืนนะครับ ซึ่งบ่อซืนนี้เกิดขึ้นที่ภูเขาท้ายหมู่บ้าน ทางทิศตะวันตกนะครับ และไหลลงสู่ลำห้วย ชาวบ้านจึงได้ตั้งชื่อหมู่บ้านตามลำห้วยนะครับ มีชื่อไหลนะครับ มีซืนไหลนะครับ มานะครับ เรียกว่าห้วยบ่อซืนนะครับ มาจนถึงปัจจุบันนะครับ บ้านห้วยบ่อซืนหมู่หนึ่งนะครับ ตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2504 นะครับ ก็โดยมีนายพุทธศรีบุรินทร์นะครับ เป็น ผู้เข้ามาอยู่เป็นคนแรกนะครับ ซึ่งก็ได้ย้ายถิ่นฐานมาจากบ้านสูบนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ ในครั้งแรกนั้นมีจำนวน 15 ครัวเรือน ขึ้นกับบ้าน วังผาหมู่ 11 ตำบล ปากชม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยนะครับ สำหรับลักษณะที่ตั้งของหมู่บ้านนะครับ บ้านห้วยบ่อซืนนะครับ หมู่ 1 ตำบลห้วยบ่อซืน อำเภอปากชม จังหวัดเลยนะครับ ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของอำเภอปากชม ห่างจากอำเภอประมาณ 37 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากจังหวัดเลย ประมาณ 69 กิโลเมตรนะครับ อาณาเขตติดต่อของหมู่บ้านก็คือทิศเหนือก็ติดกับบ้าน วังผาหมู่3ตำบลห้วยบ่อนะครับ ตำบลห้วยบ่อซืนนะครับอำเภอปากชมนะครับ ส่วนทิศใต้ก็ติดกับบ้านนานกปีดนะครับ หมู่ที่5ตำบลห้วยบ่อซืนนะครับอำเภอปากชมนะครับ ทิศตะวันออกติดกับบ้านเลิงนะครับ หมู่2ตำบลห้วยบ่อซืน อำเภอปากชมนะครับ ทิศตะวันตกติดกับบ้านห้วยบ่อซืน หมู่4หมู่6นะครับอำเภอปากชมนะครับ สถานที่สำคัญของ ตำบลนะครับตำบลห้วยบ่อซืนนะครับสถานที่สำคัญก็คือ วัดป่าศรีสว่างธรรมนะครับ และก็แหล่งเรียนรู้การประดิษฐ์ดอกไม้จันทน์นะครับ สำหรับประเพณีวัฒนธรรม ของชาวตำบลนะครับ มีบุญประเพณีประจำปีนะครับตามเทศกาลของชาวอีสานนะครับ มีที่12กอง14นะครับ บ้านห้วยบ่อซืนตำบลห้วยบ่อซืนนะครับ อำเภอ ปากชมจังหวัดเลยนะครับเนี่ยครับทางไปนะครับ ไปอำเภอนาด้วงนะครับไปอำเภอนาด้วงนะครับ ของจังหวัดเลยนะครับเส้นทางนะครับสวยงามนะครับทางนะครับ ลองมาดูนะครับลองมาดูบรรยากาศก็ดีนะครับทางเส้นนี้นะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ เป็นทาง จากตำบลห้วยบ่อซืนนะครับ ไปตำบล นาดอกคำนะครับอำเภอนาด้วงนะครับ เราก็อยู่ในบริเวณอำเภอ นาด้วงแล้วนะครับอยู่ในเขตตำบลนาดอกคำนะครับ สำหรับประวัติความเป็นมาของตำบลนาดอกคำนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ ตำบลนาดอกคำนะครับเดิมขึ้นอยู่กับตำบลกกโพนะครับ อำเภอหนองบัวลำพูจังหวัดอุดรธานี ประมาณปีพ.ศ. 2490 นะครับก็ได้มาขึ้นกับตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ และประมาณปีพ.ศ. 2510 ก็ได้ขึ้นอยู่กับตำบลนาด้วง อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับและต่อมาก็ได้ แยกออกมาตั้งเป็นตำบลนาดอกคำนะครับ พื้นที่นะครับสำหรับพื้นที่นะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด315ตารางกิโลเมตรนะครับตำบลนาดอกคำนะครับสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นภูเขา สลับซับซ้อนนะครับป่าสงวน ที่เสื่อมโทรมนะครับ บางส่วนปฏิรูปที่ดินนะครับ เขตพื้นที่นะครับ ทิศเหนือก็ติดกับอำเภอห้วยบ่อซืนนะครับทางที่เรามานะครับ ทางที่เราผ่านมานะครับตำบลห้วยบ่อซืนอำเภอปากชมจังหวัดเลยนะครับ ทิศใต้ติดกับตำบลท่าสะอาด ตำบลนาด้วงอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปนะครับ ทิศตะวันออกติดกับอำเภอทิศตะวันออกติดกับตำบล บ้านโคกนะครับอำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับทิศตะวันออกนะครับ ทิศตะวันตกติดกับ ตำบลน้ำสวยนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ บรรยากาศก็จะมีป่าไม้สลับกันไปนะครับ มี ที่ทำนานะครับนาข้าว สลับกันไปนะครับก็จะมีต้นไม้ธรรมชาติเยอะนะครับมีป่า นะครับต้นไม้มีป่านะครับ นี่ครับบรรยากาศก็ดีนะครับอากาศก็ดีนะครับแถวนี้นะครับถนนหนทางก็ ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับถนนหนทางเส้นนี้นะครับ จากตำบลบ่อซืนนะครับห้วยบ่อซืนอำเภอปากชมนะครับ ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ สำหรับอาชีพนะครับอาชีพของชาวตำบลนะครับ อาชีพของชาวตำบล นะครับอาชีพของชาวตำบล นาดอกคำนะครับอำเภอนาด้วงนะครับอาชีพหลักก็คือทำนานะครับ ทำไร่นะครับส่วนอาชีพเสริมก็ ทำหัตถกรรมนะครับ การเดินทางมาตำบลนาดอกคำนะครับ การเดินทางสามารถใช้ถนนสายเลยนาด้วง นาดอกคำนะครับ ระยะทางประมาณ43กิโลเมตรนะครับ หรือจะมา จากทางอุดรธานีนะครับมาทางน้ำโสมนะครับ มาทางปากชมนะครับถึง ยังไม่ถึงปากชมนะครับก็จะมาถึงตำบล หรือจะมาทางอำเภอปากชมนะครับก็จะมา จากปากชมมาถึง ตำบลห้วยบ่อซืนนะครับแล้วก็มาทางนี้ครับตามทางเส้นที่เรามานะครับ หรือจะมาทางจังหวัดอุดรธานีนะครับผ่านอำเภอบ้านผือนะครับอำเภอน้ำโสมนะครับแล้วก็จะมาถึงตำบล ห้วยบ่อซืนเนี่ยครับก็จะมาเลี้ยวมาทางนี้นะครับ ตามทางนะครับ เส้นทางตรงนี้ครับทางลัดไปนะครับ ทางไป อำเภอนะครับ ก็จะผ่านตำบลนะครับก็จะผ่านตำบล นาดอกคำนะครับ ก่อนจะถึงอำเภอนาด้วงนะครับก็จะผ่านตรงนี้นะครับถ้ามาทางจังหวัด ถ้ามาทางอำเภอปากชมหรือมาทางอำเภอน้ำโสมนะครับ เราก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ ตำบลนาดอกคำนะครับอำเภอนาด้วงนะครับจังหวัดเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ถนนหนทางนะครับ หายากนะครับถนนเส้นอย่างนี้นะครับ ลองมาดูนะครับมาเที่ยวลองดูนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับอากาศก็ดีนะครับแถวนี้นะครับ อำเภอนาด้วงนะครับ จังหวัดเลยนะครับ สำหรับอำเภอนาด้วงนะครับอำเภอนาด้วง เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเลยนะครับ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของจังหวัดนะครับ มีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอข้างเคียงกัน ดังต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวจะ เล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับ ว่าติดอำเภอไหนบ้างนะครับ ทิศเหนือก็ติดกับอำเภอปากชมนะครับ ทิศเหนือก็คือข้างหลังเรานะครับ เดินทางมาจากอำเภอ ปากชมนะครับ และอำเภอน้ำโสมนะครับอำเภอน้ำโสมของจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็อยู่ในบริเวณเดียวกันนะครับ อยู่ด้านทิศเหนือนะครับ ส่วนทิศตะวันออกนะครับ ติดกับอำเภอสุวรรณคูหานะครับ ของจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ อำเภอสุวรรณคูหาของจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ส่วนทิศใต้นะครับ ทิศใต้ก็ติดกับอำเภอนากลางนะครับ และอำเภอนาวังนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพู และอำเภอเอราวัณนะครับ ทิศใต้นะครับ ของจังหวัดเลยนะครับอำเภอเอราวัณนะครับ ทิศตะวันตกก็ติดกับอำเภอเมืองเลยนะครับตะวันตกนะครับ ด้านตะวันตกติดกับอำเภอเมืองเลยนะครับ ส่วนการแบ่งเขตการปกครองนะครับ ถ้าแบ่งการปกครองออก ตามส่วน การปกครองของ ส่วนภูมิภาคนะครับ อำเภอนาด้วงนะครับ ก็แบ่งการปกครองได้เป็น 4 ตำบล 40 หมู่บ้านนะครับ ก็คือ 1 ตำบลนาด้วงนะครับ มี 11 หมู่บ้านนะครับ 2 ตำบล นาดอกคำมี 17 หมู่บ้าน เนี่ยครับตำบลนาดอกคำที่เรากำลัง อยู่บริเวณตำบลนาดอกคำนะครับ 3 ตำบลท่าสะอาดนะครับ มี 7 หมู่บ้าน 4 ตำบลท่าสวรรค์นะครับ มี 5 หมู่บ้านนะครับ ก็รวมแล้วเป็น 4 ตำบล 40 หมู่บ้านนะครับสำหรับอำเภอนาด้วงนะครับ ถ้าแบ่งการปกครองตามส่วนท้องถิ่นนะครับ ท้องที่อำเภอนาด้วงก็มีประกอบไปด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 5 แห่งนะครับ ก็คือ 1 เทศบาลตำบลนาด้วงนะครับ 2 เทศบาลตำบลนาดอกคำ 3 องค์การบริหารส่วนตำบล แก้วเมธีนะครับ 4 องค์การบริหารส่วนตำบลท่าสะอาด 5 องค์การบริหารส่วนตำบลท่าสวรรค์นะครับ ก็คือถ้าแบ่งการปกครองเป็นส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็จะมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 5 แห่งนะครับสำหรับอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ ประวัติของอำเภอนาด้วงนะครับ อำเภอนาด้วงนะครับ เดิมเป็นบ้านนาด้วง ตั้งชื่อตามทุ่งนาที่นายพรานด้วงนะครับอพยพมาตั้งถิ่นฐานนะครับ เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2424 นะครับ ขึ้นการปกครองกับจังหวัดอุดรธานีนะครับ ตอนนั้นนะครับ เปลี่ยนมาขึ้นกับเขตปกครองกับตำบล ทุ่งโพนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเลยปีพ.ศ.
2488 นะครับ ขึ้นการปกครองกับตำบลนาดินดำ ปีพ.ศ. 2510 นะครับ ตั้งเป็นตำบลนาด้วง ปีพ.ศ. 2519 และจัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอ จนกระทั่งปีพ.ศ. 2534 นะครับ จึงได้ยกฐานะเป็นอำเภอนะครับ ก็คือตั้งเป็นกิ่งปีพ.ศ. 2519 นะครับ ตั้งเป็นกิ่งอำเภอนะครับ แล้วก็มายกฐานะเป็นอำเภอนาด้วงนะครับ ปีพ.ศ. 2534 นะครับ สำหรับลักษณะภูมิประเทศของอำเภอนาด้วงนะครับ สภาพพื้นที่สภาพทั่วไปเป็นที่ราบสูงและป่าเขานะครับ มีที่ราบลุ่มเพียงเล็กน้อยนะครับ มีภูเขานะครับ มีภูเขาที่สำคัญก็ได้แก่ ภูข้าวนะครับ ภูข้าวใหญ่ ภูถนน ภูมะแว ภูผายา ภูผาคำ ภูรอนนะครับ ส่วนแม่น้ำนะครับก็จะมีแม่น้ำสวยนะครับ มีแม่น้ำสวยหนึ่งสายนะครับ ไหลผ่าน3ตำบลนะครับ ความยาว 27 กิโลเมตร และลำห้วยพะเนียงนะครับลำห้วยพะเนียงใหญ่นะครับ ไหลผ่าน2ตำบล ความยาว 28 กิโลเมตรนะครับ ส่วนลักษณะภูมิอากาศนะครับ ลักษณะทางภูมิอากาศเป็นแบบมรสุมมี3ฤดูก็คือ ฤดูร้อนนะครับ เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมนะครับ ส่วนฤดูฝนนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับ ถึงเดือนตุลาคมนะครับ ฤดูหนาวก็เริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ฤดูหนาวนะครับ นี่ครับบรรยากาศริมทางนะครับสองข้างทางที่เรากำลังเดินทางผ่านไปนะครับ จะไปอำเภอนาด้วงนะครับอำเภอนาด้วง จังหวัดเลยนะครับอำเภอนาด้วงนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอนาด้วงนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวก็จะมีอ่างเก็บน้ำห้วยลิ้นควายนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง ตั้งอยู่เขตบ้านแสงอรุณ หมู่ 11 ตำบลนาด้วงนะครับอำเภอนาด้วง จังหวัดเลยนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยลิ้นควายนะครับ แล้วก็จะมีวัดถ้ำประกายเพชรนะครับ หรือถ้ำช่วยรัตนตรัยประกายเพชรนะครับ ตั้งอยู่หมู่ 3 บ้านโพนสว่าง ตำบลนาดอกคำ อำเภอนาด้วง จังหวัดเลยนะครับ มีสภาพทั่วไปเป็นภูเขาหินปูนนะครับ ภายในก็มีหินงอกหินย้อย สวยงามมากนะครับ ประกอบไปด้วยถ้ำหลายคูหา แต่ละส่วนก็มีความงามเป็นเอกลักษณ์นะครับ ของตัวเองนะครับ ส่วนของหินย้อยจะมีลักษณะคล้ายเพชรนะครับ เกล็ดเพชรนะครับเวลาสว่างจะเกิด ประกายระยิบระยับนะครับก็เชิญไปเที่ยวชมดูนะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศนะครับถนนบางช่วงก็ ดีอยู่นะครับดีนะครับ ก็จะมีพื้นที่ที่ ราษฎรนะครับปลูกพืช ทางการเกษตรเป็นข้าวโพดอย่างนี้นะครับปลูกอ้อยนะครับ นี่อ้อยนะครับ ส่วนการคมนาคมก็ อย่างที่เห็นนะครับสวยงามนะครับอากาศดีบรรยากาศดีนะครับ น่ามาเที่ยวนะครับไปเที่ยวอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ